สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ค่ะ เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทวิเคราะห์ประเภทรถ อี วี จาก Thai Orix Leasing เอ่อข้อมูลสถานีชาร์จจาก Nostra Maps แล้วก็รายงานสถานการณ์ โอกาสความท้าทายของไทยจากกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงแนวโน้มตลาดล่าสุดจาก Evolve ด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมากลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญมาดูกันว่า ภาพรวมของรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลก มีกี่ประเภท ตลาดโตแค่ไหน มีปัจจัยอะไรหนุนอยู่ แล้วก็เรื่องสำคัญ โครงสร้างพื้นฐานอย่างสถานีชาร์จ เราพร้อมกันแค่ไหนแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ รถ อี วี ที่เราพูดกันบ่อยๆ เนี่ย เอ่อ มันมีกี่ประเภทหลักๆ คะ
ครับ ถ้าจากข้อมูลของ Thai Orix Leasing เนี่ยเขาแบ่งเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ครับ เริ่มที่ เอช อี วี หรือ Hybrid อันนี้เป็นลูกผสมน้ำมันกับไฟฟ้า แต่ว่าต้องเสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับ มันชาร์จไฟเองตอนเบรก ตอนชะลอความเร็ว ก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารถปกติ อย่างพวก Honda Accord อี เอช อี วี เนี่ยครับ คือ พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid อันนี้จะคล้ายๆ เอช อี วี แต่แบตเตอรี่ใหญ่กว่า แล้วก็จุดสำคัญคือเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากข้างนอกได้ทำให้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ระยะทางหนึ่งเลยครับ ก่อนที่เครื่องยนต์จะทำงาน อย่าง Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ Recharge ตัว Plug-in Hybrid เนี่ยครับ
อืม ก็คือยืดหยุ่นขึ้นมาอีกขั้น
ประมาณนั้นครับ ประเภทที่ สาม คือ เอฟ ซี อี วี หรือ Fuel Cell Vehicle อันนี้ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ข้อดีคือสะอาดมาก ปล่อยออกมาเป็นแค่น้ำ แต่ว่าเอ่อสถานีเติมไฮโดรเจนยังหายากมาก ๆ ในบ้านเรา หรือแม้แต่ในโลกก็ตาม อย่าง Toyota Mirai เป็นตัวอย่างครับ
อันนี้อาจจะยังเป็นเรื่องอนาคตหน่อยนะคะ
ครับผม และสุดท้ายที่ฮิตกันมากตอนนี้ก็คือ บี อี วี หรือ Battery อี วี อันนี้คือใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จากแบตเตอรี่ที่ต้องชาร์จไฟเท่านั้น ข้อดีคือไม่ปล่อยมลพิษจากตัวรถเลย ตัวอย่างก็เพียบเลยครับ Tesla Model ทรี วาย หรือเอ่อ บี วาย ดี Seal เอ็ม จี Max เอส ไนน์ พวกนี้ครับ
โอ้ มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ ตอบโจทย์ต่างกันไปเลย ทีนี้พอเราเข้าใจประเภทแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วสถานการณ์จริง ๆ ในตลาดล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ทั้งภาพรวมโลกแล้วก็ในไทยเอง
โอ้โห เติบโตเร็วมากครับ แบบก้าวกระโดดเลย ข้อมูลจาก Evolve กับ เอส แอนด์ พี Global Mobility เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าปี สองพันยี่สิบห้า ยอดขายทั่วโลกอาจจะพุ่งไปถึง สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคัน คิดเป็นเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของตลาดรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับ โดยมีจีนเป็นผู้เล่นรายใหญ่มาก ๆ อย่างค่าย บี วาย ดี เนี่ยเอ่อบางไตรมาสยอดขายเขาแซง Tesla ไปแล้วด้วยซ้ำ
จริงเหรอคะ โห จีนนี่มาแรงจริง
ครับผม ส่วนในประเทศไทยจากรายงานของกระทรวงพาณิชย์ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย การนำเข้ารถ อี วี แบบเสียบปลั๊ก คือรวมทั้ง พี เอช อี วี และ บี อี วี นะครับ โตขึ้นถึง สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็มาจากจีนนี่แหละครับ ขณะเดียวกันการส่งออกรถยนต์ อี วี ที่ประกอบเสร็จในไทย ก็โต สามร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ตลาดหลักของเราคือสิงคโปร์ครับ
น่าสนใจนะคะ การส่งออกรถทั้งคันเนี่ย ตลาดหลักเป็นอาเซียน แต่พอเป็นชิ้นส่วน อี วี ตลาดหลักกลายเป็นสหรัฐ อันนี้มันพอจะบอกอะไรเราได้ไหมคะ เกี่ยวกับ supply chain บ้านเรา
แล้วยอดจดทะเบียนในประเทศล่ะครับ เป็นไงบ้าง
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ อาจจะสะท้อนว่าเรามีความสามารถในการผลิตชิ้นส่วนบางอย่างที่มีคุณภาพสูง ที่ตลาดใหญ่อย่างสหรัฐต้องการ ส่วนยอดจดทะเบียน อี วี ป้ายแดงในบ้านเราปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย พุ่งไปถึง เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ คันเลยครับ
โห
ครับ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ของรถใหม่ทั้งหมด เพิ่มจากปีก่อนหน้าคือปี สองพันยี่สิบสอง ที่อยู่แค่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
ต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ เห็นได้ชัดเลย สวนทางกับรถสันดาปที่ส่วนแบ่งตลาดลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ไทยเลยกลายเป็นตลาด อี วี ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนไปแล้วครับ
ตัวเลขนี้น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ตลาดมันโตเร็วขนาดนี้ครับ มีหลายอย่างผสมกันครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม ภาวะโลกร้อน อันนี้เป็นเทรนด์ทั่วโลกเลย แล้วก็ประเทศไทยเองก็มีเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกด้วยใช่ไหมครับ เป้าหมาย Net Zero ปี สองพันหกสิบห้า แล้วก็เอ่อความผันผวนของราคาน้ำมัน ก็เป็นอีกปัจจัยที่คนเริ่มมองหาทางเลือกอื่น
ค่ะค่ะ เข้าใจได้เลย
แต่ตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญจริง ๆ ผมว่าเป็นนโยบายภาครัฐครับ ทั้งนโยบายใหญ่อย่าง สามสิบ at สามสิบ
สามสิบ at สามสิบ
ครับ ที่เราตั้งเป้าจะผลิตรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ หรือ Z E V Zero Emission Vehicle ให้ได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในปี สองพันสามสิบ รวมถึงมาตรการสนับสนุนโดยตรงอย่าง อี วี สามจุดศูนย์ ที่เพิ่งหมดไป แล้วก็ อี วี สามจุดห้า ที่ใช้อยู่ตอนนี้ พวกนี้คือให้ทั้งเงินอุดหนุน ลดภาษีนำเข้า ลดภาษีสรรพสามิต มันช่วยให้ราคา อี วี เนี่ยเอ่อเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะมากครับ อย่าง อี วี สามจุดห้า เนี่ยเงินอุดหนุนก็ต่างกันไปตามขนาดแบตเตอรี่แล้วก็ราคารถด้วย
ชัดเจนเลยค่ะว่านโยบายรัฐนี่เป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญจริง ๆ แต่พอพูดถึงการใช้งานจริงเนี่ย ปัจจัยหนึ่งที่หลายคนยังอาจจะกังวลอยู่ก็คือเรื่องสถานีชาร์จ ตรงนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ยังต้องพัฒนาต่อเนื่องจริง ๆ แต่ก็ต้องบอกว่ามันขยายตัวเร็วขึ้นมากนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือเข้ามาช่วย อย่างแอปพลิเคชัน Notstar Map เนี่ยเขารวบรวมข้อมูลสถานีชาร์จสาธารณะทั่วไทยไว้เยอะมาก
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับทำให้ผู้ใช้ อี วี เนี่ยค้นหาสถานีได้ง่ายขึ้น ดูได้เลยว่าอยู่ตรงไหน มีหัวชาร์จแบบไหน กี่หัว ว่างอยู่หรือเปล่า หรือแม้แต่ค่าบริการก็เช็คได้ มันช่วยให้วางแผนการเดินทางได้สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ และข้อมูลแบบนี้ก็เป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะลงทุนทำสถานีชาร์จด้วย ในการหาทำเลที่เหมาะสม
มีเครื่องมือช่วยแบบนี้ก็อุ่นใจขึ้นเยอะค่ะ แล้วถ้ามองในมุมของโอกาสสำหรับประเทศไทยล่ะคะ ในอุตสาหกรรมนี้
ประเทศไทยเรามีจุดแข็งเดิมอยู่แล้ว คือเป็นฐานการผลิตยานยนต์ที่สำคัญในภูมิภาคนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การเปลี่ยนผ่านสู่ อี วี แน่นุนก็เลยเป็นโอกาสในการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเข้ามา อย่างที่เห็นชัดๆ ก็คือ บี วาย ดี ที่ได้รับการอนุมัติจาก บี โอ ไอ ให้สร้างโรงงานผลิตทั้ง บี อี วี และ พี เอช อี วี ในพื้นที่ อี อี ซี คาดว่าน่าจะเริ่มผลิตได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยนะครับ แล้วก็มีค่ายอื่นๆ อีกที่แสดงความสนใจจะเข้ามาลงทุนเพิ่มเติม
ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะคะ
ครับ แต่ก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน ผู้ผลิตชิ้นส่วนดั้งเดิมบางประเภท อย่างเช่น ระบบท่อไอเสียเนี่ย อาจจะต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปิดโอกาสให้ชิ้นส่วนอื่นๆ พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ขึ้นมารองรับ อี วี ด้วย เช่น จานเบรกที่อาจจะต้องทนทานมากขึ้น เพราะรถ อี วี มันหนักกว่า อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ คือเรื่องแบตเตอรี่ ซึ่งถือเป็นหัวใจของ อี วี เลย ปัจจุบันเนี่ยตลาดถูกครองโดยผู้ผลิตรายใหญ่จากจีนเป็นหลัก อย่าง ซี เอ ที แอล หรือ บี วาย ดี เองก็ทำแบตเตอรี่ด้วย
อืม ตรงนี้เราอาจจะต้องเร่งพัฒนาตามให้ทันนะคะ
ครับ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เองก็มีแผนสนับสนุนผู้ประกอบการไทยอยู่นะครับ เช่นการพาไปร่วมงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ เพื่อหาคู่ค้าหาตลาด หรือการใช้ประโยชน์จากข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ที่เรามีกับประเทศต่างๆ เพื่อส่งเสริมการส่งออก แล้วก็แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกัน
ฟังดูแล้วภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ อี วี นี้มีหลายประเภทให้เลือกตอบโจทย์ต่างกันไป ตลาดก็กำลังโตเร็วมากทั้งในไทยและทั่วโลกเลย โดยมีเรื่องสิ่งแวดล้อมกับนโยบายรัฐเป็นตัวหนุนสำคัญ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ถึงแม้โครงสร้างพื้นฐานอย่างสถานีชาร์จ จะยังเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็มีเครื่องมืออย่าง Nostra Map เข้ามาช่วยให้สะดวกขึ้น และประเทศไทยเองก็มีศักยภาพสูงที่จะเป็นฐานการผลิต อี วี ที่สำคัญในภูมิภาคนี้ จากการลงทุนที่กำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ
ชิ้นส่วนยานยนต์แบบเดิมๆแล้ว แต่มันมีเรื่องซอฟต์แวร์ อิเล็กทรอนิกส์ แบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะลึกซึ้งกว่าแค่การเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ไปเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหรือเปล่าคะ มันอาจจะแบบว่าพลิกโฉมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยไปทั้งระบบเลยก็ได้ ทั้งเรื่องทักษะแรงงาน เทคโนโลยีที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนบ้านเราต้องปรับตัวตามให้ทัน
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ครับสำหรับการคุยกันเจาะลึกในวันนี้ก็น่าจะครอบคลุมประเด็นสำคัญๆแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ